ตึงไหมตึงไหมตัวตัวนี้ตึงใช้ได้ใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้ทุ่นของผม ตีไว้ห้าคันครับ ไป ตัวแรกนะตัวแรกนะใจเย็น โอเค ได้ของ ห้าทีนะครับฟังสัญญาณเสียงแล้วก็หลับ สู้ต่อคงไม่ไหวแน่ครับสำหรับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ผมพามาอยู่ที่บึงกระดี่ครับอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ ก็ที่นี่ผมมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ มานอนรอเขาเปิดให้เข้าตอน ที่สี่นะครับสำหรับที่นี่ ก็มารอลุ้นกันครับ ครับเมื่อคืนผมก็นอนตรงนี้ครับ หน้าบ้าน ใครสักหลังหนึ่งครับตรงนี้ ทางเข้ามาก็ ห่างจากทางเข้ามาไม่ไกลครับมาอยู่มาอยู่บริเวณนี้เมื่อคืนครับ แล้วก็นี่น้องทีมงานกำลังเตรียมเหยื่อปั้นเหยื่อ ด่านจะอยู่ตรงนี้ครับเมื่อคืนอยู่บริเวณนี้ เขาไม่ให้เข้ารถจอดแถวนี้ ผมก็ นอนแถวนี้แหละครับ ตอนนี้ก็จะลง ลงทุ่นลอยนะครับ ตรงนี้ห้าคัน หน้าดินอีกครับตรงนู้น หมายนี้จะยาวไปในนู่นครับคล้ายๆแบบ คลองแม่น้ำเลยนะครับ เป็นบึงที่ยาวเข้าไปข้างในอีก ตกได้สองฝั่งครับสำหรับทริปนี้ วันนี้ก็คนก็ยัง ถือว่า เข้ามาใช้ได้ครับ ข้างในจะหนาแน่นหน่อย นี่ครับบริเวณนี้ ถนนถนนหลักจะอยู่ด้านนี้ครับ วิ่งอยู่นี่ ผมเข้ามาไม่ไกลครับ มามาอยู่แถว เห็นตรงนี้ลานสวยนะครับ ตรงนี้กางเต็นท์ดี ก็เลยปักหลักตรงนี้นอนตรงนี้เลยเมื่อคืน แล้วก็ห้องน้ำก็มีนะครับ ตรงนี้พร้อม เรามารอลุ้นกันนะครับ ครับเรียบร้อยครับทุ่นลอย นี้มาดูงานหน้าดินจะตี เราจะลงช่องไหนได้บ้างนะฮะ นี่ หน้าดินก็จะลงไว้ ห้าคันครับสำหรับงานหน้าดิน นี่ครับ สำหรับงานหน้าดินก็จะเป็น ลองดูก่อนนะครับไม้แรกก็เกี่ยวเม็ดโฟมหนึ่งตัวแล้วก็ไส้ไก่หมักปลายิ้มหนึ่งขอนะครับ เป็นตะกร้อตายสองขอครับนี้ ปั้นแบบนิ่ม ครับหลังจากตียาเสร็จนะครับ ผมก็จะใส่ทุ่น ทุ่นแดงๆลูกตุ้มเอาไว้สังเกตอาการปลากินครับ นะฮะเวลาปลาเด้ง นะครับ เวลาปลากินจะเด้งเด้งแบบนี้ครับ ทำให้เรามองระยะไกลๆเห็นอาการปลากินได้เลยนะครับ จากนั้นยังไม่พอครับ จากนั้นไม่พอเรายัง นี่อีกตัวนึงครับสัญญาณเสียงนะครับ ตัวนี้สำหรับ เวลาเรานั่งอยู่ไกลๆไม่ได้ไม่ได้มามองคันเบ็ดนะครับเผื่อปลามันลาก นี่วิธีใส่ก็เอาตัวนี้หนีบนั่นนั่นนั่นโอ้แล้วกินแล้วกินแล้ว นั่นไงฮะดังแล้ว โอ้โห โอ้ทำไมมันไปนู่นทันกันเหรอครับ ทำไมมันวิ่งไปหาทางนู้น
เนี่ยเส้นนี้กินแล้วเนี่ย
คันนี้ก็กินเหรอโอ้ทำไมมันไปนู่นอ่ะโอ้โหไปได้เบ็ดไปเถอะ
อืม
โอ้หลุดแล้ว แต้มนี้พลาดน้ำแรก โอเค น้องนวลน้องนวลแน่นอน รุ่นนี้แรงๆ นี่ไงโอ้สวาย ว้าว นี่ครับ ปลาหมานแต้มแรกของเรา สวายครับกินไส้ไก่หมักปลายิ้มซะด้วยโอ้โห ขอขอล่างเป็นไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับ มาปลาหมานมาแล้วครับ ตึงไหมตึงไหม ตัวตัวนี้ตึงใช้ได้ใช่ไหม อ่ามามา อันนี้อันนี้ อ่ะเทหน่อยดิ ขอดูแต้มนี้ดิ หนักกว่าทุกทีแล้วเนี่ย โอ้
มันเป็นสวายวะ
มาอีกแล้วครับ เป็นเยอะสบายเลย โอ้โหนี่ครับ รุ่นนี้เลย โอ้ตัวนี้แรง อะไรเนี่ย สวายใช่ไหม ตัวนี้แรงจริงๆแล้วดูดูดูวิ่งออก โอ้โหปลาอะไรเนี่ย บอกว่าแปลกๆครับน้ำหนักแค่นี้ ปลาเข้าปลา นี่โห หนึ่งสองสาม ฮ่าฮ่า งานสวายกับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ ถึงไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ยังเงียบๆน้องหมวยเรายังไม่เจอนะครับส่วนงานด้านดินเนี่ย จัดสวายมาหลายแต้มแล้วครับ เรามารอลุ้นกันว่าน้องหมวยจะเจอตอนกี่โมงนะครับปลาพวกนี้ถ้ายังไม่เข้านี่ก็จะเงียบเลยเหมือนกันนะครับ อาจประมาณว่าอารมณ์มันยังไม่ได้ครับ ก็มารอลุ้นกันยาวๆครับสำหรับทริปนี้ครับ นี่ สายพันธุ์แปลกใหม่ครับเราเจอแล้ว นอกจากสวายเราก็เจอไซส์นี้แล้วครับ น้องนวลครับไส้ไก่หมักปลายิ้มทำงานอีกแล้ว <laughs> น้อย
เอาไว้ก่อน
มาดูทุ่นลอยเราจมเป็นครั้งแรกครับ เป็นปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรเอ่ย น้องหมวยไหม โอ้โห นี่ ยังไม่ใช่เป้าหมายครับ แต่ยี่สก โอ้โห เจอน้องหมวยครับตอนนี้ทุ่นของผม ตีไว้ห้าคันครับ นี่ เราจะเห็นทุ่น สีส้มๆโน่นนะครับ รอลุ้นครับจะจมอีกเมื่อไหร่ ของแท้ครับของแท้ มาแล้วครับน้องหมวย สวิง เอาสวิงให้หน่อยเร็ว ให้หน่อย โอเค ไป ตัวแรกนะตัวแรกนะใจเย็น โอเค สวยงามครับ เป็นไปตามเป้า หวยจ๋ามาแล้ว โอ้โห อ่ะ มาแล้ว บึงกระดีครับ เรามาสัมผัสกันแล้ว โอเค ให้น้องหมวยแล้วครับ <laughs> ทำงานครับทำงาน
เฮ้ย
โอ้
เออว่าอยู่น้ำมันหวั่นๆตรงนั้นอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โห
งับ
ดูครับ
เดือดร้านเลย
กะว่าแต้มนี้มีไซส์เลยนะที่ไหนได้ ชะโด จะได้ของ
อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นอึ๊บหนึ่ง มาโอ้ สวยงาม โอ้โห แต้มสวยๆมาอีกแล้ว ใช้ได้ไป ดูดูความโค้งของคันครับโอ้โห นี่คันแข็งอ่ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแต้มนี้โอ้โห เอา จวบนี่ หวานเจี๊ยบครับ ไป ตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าเรื่อยๆนะครับ เข้าทีก็นี่ครับ พันกันบ้าง ถ้าเราช้ามันจะรวบ รวบสองคันบางทีสามคันโดนรวบ เผลอแป๊บเดียวมันจะ กินลูกนี้พาวิ่งไปทางนี้รวบสองสามลูกอย่างนี้แบบนี้เสียเวลาเลยนะครับ ต้องพยายามจับตาดูให้ดีครับตกปลาจีน ตอนนี้ก็ วิธีปั้นเหยื่อนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ผมก็จะเอาน้ำใส่ให้มันนิ่มๆแค่นั้นนะครับ จากนั้นเราก็ปั้นเลย นี่แบบนี้ครับ นี่ ปั้นแบบนี้เลย อ่ะปั้นปั้นโชว์ให้ดูหน่อย ก็เลือกมาก้อนพอประมาณ แต่ก็สไลด์มัน รูดตัวเบ็ดลงไปได้นะครับ ทำให้เรา บีบเหยื่อได้กระชับได้แน่นขึ้น นี่จากนั้นก็อ่ะ เอา ตะกร้อพลิกลงมาครับ นี่อ่า พลิกลงมาล็อก stopper ให้เรียบร้อย นี่ครับจากนั้นเอาตัวเบ็ดจิ้มก่อนจะขว้าง จิ้มไปด้านล่าง แค่นี้ครับ พอมันกระแทกน้ำเนี่ยเราจะให้เหยื่อมัน เออจะให้ตัวเบ็ดมันห้อยลงมาทันทีเลยนะครับ ปลาก็จะมาโฉบ ติดได้ไวขึ้นเลยครับ ตอนนี้หมวยจ๋าปลาจีน ทำงานเลยแล้วครับมาดูแต้มนี้ดู โอ้โห ไซส์นี่ถือว่า สวยใช้ได้เลย มาอีกมาอีก นี่ครับเดี๋ยวนี้เป็นงานหน้าดิน น้องหมวยงานทุ่นลอยครับ ช่วงนี้กำลังเข้าว้าวุ่นเลยหายอีกหรือเปล่านะ
สองสองสี่หกเจ็ดหก
ฮะ พอไหม ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้วนะครับโอ้โหปลาเริ่มเข้าแล้วครับ รู้สึกว่าจะเข้าทางหมวยจ๋าปลาจีนนะครับ เจอตะกร้อสไลด์ไปยิ้มเข้าไปครับ ก็เดี๋ยวนี้ตามจุดต่างๆก็จะมีป้ายสั่งอาหารนะครับเดี๋ยวเราสั่งอาหารพักเที่ยงกันก่อนครับก็ เดี๋ยวนี้แป๊บๆเผลอแป๊บเดียวนี้หายอีกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องรีบ ต้องรีบกินข้าวกันก่อน เว้ย พักยกกินข้าวแล้วครับ หน้าดินก็เอา เรา สวยงาม ดูครับ นู่น งานหน้าดิน น้องนวลครับ ครับไม่ได้พักกินข้าวกันเลยทีเดียว ครับตอนนี้ก็ได้เวลาผสมเหยื่อนะครับ ตอนนี้เหยื่อของเราที่ผสมไว้ หมดแล้วนะครับเมื่อวาน ตกอ่า <coughs> ครับตอนนี้ก็ ชุดนี้ครับ เดี๋ยวเอาสองทั้งสองถุงเนี่ยรวมกันใส่น้ำกะทิเล็กน้อยก็ตกได้เลยครับ ไม่ต้องนวดครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แกะออกมาครับอันดับแรก นี่ แกะออกมาข้างในมีสามถุง ทั้งหมดเลยครับ โอเคเทลงไป หนึ่งถังหนึ่งถุง ครับอ่า อ่าเอาถุงที่สองเทเทลงไปแล้วโอเค ทีนี้ถุงที่สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเราคลุกกินฟิตให้มันเข้ากันดีก่อน เพราะมันเป็นแบบแห้งแบบเปียกนี่เอาไว้ ทีหลังเพื่อน เอาแห้งกับแห้งนี่ครับกินฟิตหนึ่งถุงครับ โอเคจากนั้น คลุกเคล้าให้เข้ากัน รวนๆครับ นี่ สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ ออกเขียวๆหน่อยๆคลุกต่อ นี่ ลงไป เอาละ ลงไปเออเดี๋ยวใส่น้ำกะทิสักหน่อยนะครับ น้ำกะทิใส่พอประมาณ นี่มันหนึ่งกิโลก็ใส่แค่นี้พอครับ คลุกเข้าให้เข้ากันไม่ต้องนวดนะครับผสมน้ำ คลุกผสมน้ำแบบนิ่มก็ ปั้นๆตกได้เลยครับ ตอนนี้เรามาซ่อมแซม อุปกรณ์กันก่อนนะครับหลังจากโดนรวบไปเมื่อกี้โอ้โหห้าคัน เอาเรื่องเลยครับต้องมานั่งตัดใหม่แต่งใหม่ ก็นี่ครับง่ายๆครับสำหรับ ชุดปลายสายของทุ่นลอยตกปลาจีนนะครับ ใส่ stopper ครับตัวนี้สองตัวตามด้วย ตะกั่วแหวนครับขนาดยี่สิบกรัมครับตรงนี้ตัวนี้นะครับ ตามด้วยทุ่นครับ แล้วก็ทุ่นลูกล่างนะครับผมเอาจะเอาไว้ให้มัน ทุ่นมันจะได้ตั้งเวลาใส่ไฟตอนกลางคืน ไฟจะได้ไม่หลอกเราถ้าเราไม่ใส่มันจะนอนอย่างนี้ตอนกลางคืน อันนี้ตามด้วยลูกปัด ลูกปัดแล้วก็กิฟแค่นี้ครับ จับตาดูให้ดี ตอนนี้เหลือห้าคันโอ้โห อาจจะ หายนะ นี่ นี่ครับสำหรับไม้นี้ก็ตั้งความลึกไว้ที่เมตรยี่สิบครับโดยประมาณ เรียบร้อย มีไซส์หรือเปล่ามาลุ้นกันหน่อย โอ้โห นี่ไง นี่ไงครับ ดูดีมีไซส์มาหน่อยนะ นี่ สวยงามครับ โอ้ หมวยจ๋าปลาจีนนะ หมวยจ๋าปลาจีนทำงานอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูไซส์กันอีก ว้าว สวยนะ สวย นี่ตอนเย็นก็ กินเรื่อยๆนะครับณตอนนี้เหลือทุ่นสี่ลูกครับ ที่เห็นส้มๆอยู่นะครับ ครับลูกสองลูกสอง สองกำลังโยกนี่โอ้ไปแล้ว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 ครับหายไปแล้ว เอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ครับคันที่สามไปแล้วครับหายไปแล้ว โอ้ยเร็ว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  ตัดก่อน หายไปสองลูกซ้อนสรุปว่า ไม่ติดครับ เปล่า โอเค ครับตอนนี้ก็เข้าชูเข้าสู่ช่วงกลางคืนนะครับ คืนนี้เราจะลงสักห้าคันพอ สักสี่ทุ่มอาจจะเปลี่ยนเป็นหน้าดินแล้วครับฟังสัญญาณเสียงแล้วก็หลับ สู้ต่อคงไม่ไหวแน่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ส่วนงานกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาเทปพันสายไฟนะครับมา พันกับถ่านแล้วก็ หลอดไฟแบบนี้ครับพันปลายทุ่นแบบนี้ เอาไว้ สังเกตอาการปลากินนะครับตอนกลางคืน เสียงกบเสียงเขียดร้องวันนี้บรรยากาศต้องดีแน่นอนครับสำหรับการนอนแคมป์ โอ้ไฟนี่ รอบบึงกันเลยทีเดียวนะครับ นักตกปลาก็คึกคักกันเลยทีเดียว สำหรับผลงานยามค่ำคืนนะครับ เรามารอลุ้นกันดูว่ามันจะของใหญ่หรือเปล่า อืม ตึงไหม ตึงๆหมดแรงแล้วสิตัวครึ่งกิโลนี่ตึงๆเลย นั่น ยกมา ฮึบ โอ้ไม่ปลาหลุดอีกแล้ว สมชื่อเลยเนี่ย ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา ดูแต้มนี้ครับนี่โอ้โหขาวๆใช้ได้เลยทีเดียวครับ นอนครับเอาเร็วปลดคันนั้นมาตักคันนี้ต่อ ช่วงกลางคืนก็คึกคักเหมือนกันครับ นี่เอาสวิงใหญ่มา ทางนี้ทางนี้ โน่นครับ นี่ทางนี้ทางนี้ตรงนี้มันโล่งดี ยืดอ้าว โอ้เข้าป่าแล้วเฮ้ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะ อือหือ ออกละ นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค จบครับนี่ ไหลสวยๆนี่ น้องหมวยยามค่ำคืนครับ โอ้โห นี่ครับมาดูปลาแต้มนี้ สวัสดีตอนเช้าครับปลาหมานของเรามาแล้ว โหดูการทำงานตะกร้อสไลด์ ตัวนี้แบบสามขอ โอ้โหนี่ติดปากติดคีบ ยากที่จะหลุดรอดได้ เรียบร้อย ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายมื้อเช้ากันก่อนสายๆมาเนี่ยปลาจะเข้าดีครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะอยู่กันช่วงบ่ายๆนะครับ น่าจะถอนกันละ เดี๋ยวเรา ถ้ามีเวลาเนี่ยอาจจะไปต่อที่อื่นอีกสักหมายหนึ่งนะครับ ก็มารอลุ้นกันอีกสำหรับวันนี้ครับผม กินข้าวกันก่อน พอมีไซส์นิดนึง นี่ นี่ครับ โอ้เกี่ยวสองขอเลย รอดยากแต้มนี้ ไปถือไปอ้อมไปทางนู้น เริ่มมีไซส์มาแล้วครับอ้วนตุ๊บเลยนะถือว่า จะได้เลยครับชั่วโมงนี้
ไอ้มันเพิ่งเข้าอ่ะปลาแบบไซส์สองโล
กำลังเข้าเรื่อยๆ ที่นู้น ครับตอนนี้ก็ จะบ่ายสามแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาชมผลงานกันก่อนครับสำหรับทริปนี้ครับ สองครับ เดี๋ยวรวด หนึ่งสองสามขึ้น ไปหนึ่งสองสาม ไป ครับสำหรับทริปนี้ครับ เหยื่อที่ใช้ก็หมวยจ๋าปลาจีนครับหนึ่งกิโลผสมด้วยกินฟิตหนึ่งถุงครับ ใส่น้ำกะทิเล็กน้อยครับ เทไปถังนึง เกือบครึ่งแล้วครับ ยังเหลือนี่อีกกองเบ้อเลย เราจะใส่หมดไหมเนาะ ตอนนี้ เต็มถังครับ ไปยังไงก่อน ครับสำหรับการมาเยือนบึงกระดี่นะครับอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับทริปนี้ก็โอ้โหประทับใจครับกับการมาตามหาน้องหมวยนะครับถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวครับสำหรับหมายนี้นะครับ ไว้มีโอกาสเราจะกลับมาเยือนกันอีกครั้งนะครับ สำหรับนานาท่านไหนที่สนใจหาซื้อเหยื่อและอุปกรณ์นะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทางเฟซและเพจครับไส้ไก่หมักปลายิ้มจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ